สวัสดีค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าเตารีดไอน้ำแบบปกติ กับเตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูง มีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วถ้าเวลาเราจะเลือกซื้อเนี่ย เราควรจะเลือกซื้อแบบไหนดี วันนี้ค่ะ Tefal Thailand จะลองนำเตารีดทั้งสองแบบมาลองเปรียบเทียบให้ดูกันค่ะ โดยเราจะแนะนำเตารีดทั้งสองรุ่นนะคะ ได้แก่รุ่น Pro Express Ultimate Plus กับรุ่น Tefal Essential มาลองใช้งานเปรียบเทียบกันดูในแต่ละส่วนว่าเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือส่วนของหน้าเตารีดนั่นเอง โดยตัวเตารีดไอน้ำปกติ หน้าเตารีดเป็นแบบ non-stick ส่วนเตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูง หน้าเตาเป็นแบบ Durarium Air Guide Auto Clean เคลือบสารพิเศษทำให้หน้าเตาลื่น รีดได้รวดเร็ว และสามารถรีดทับซิปหรือกระดุมแบบนี้ได้เลยค่ะ โดยที่หน้าเตานี้นะคะไม่เป็นรอยค่ะ อีกทั้งยังมีสารเคลือบหน้าเตา จะช่วยทำความสะอาดหน้าเตานี้อัตโนมัติ ไม่ทิ้งคราบ และไม่เสี่ยงต่อการทำให้เสื้อผ้าเป็นรอยด้วยค่ะ โดยการเปิดเครื่องของทั้งสองรุ่นนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เตารีดไอน้ำปกติเนี่ยเพียงแค่หมุนเปิดแบบนี้ รอให้เครื่องร้อน ส่วนเตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูง เพียงแค่กดปุ่มเปิดแบบนี้ ตัวเครื่องก็จะพร้อมใช้งานภายใน 2 นาทีค่ะ ส่วนต่อมานะคะ มาดูประสิทธิภาพการทำงานของแต่ละเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ โดยเริ่มจากตัวแรกเลย Tefal Essential ที่เป็นไอน้ำแบบปกติ มีไอน้ำต่อเนื่องอยู่ที่ 10 กรัมต่อนาที และมีไอน้ำพิเศษ 50 กรัมต่อนาที สามารถพ่นไอน้ำเฉพาะจุดแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ Pro Express Ultimate Plus ตัวนี้นะคะ จะมีแรงดันไอน้ำสูงสุดอยู่ที่ 8 บาร์ทำให้มีไอน้ำพลังสูงอยู่ที่ 180 กรัมต่อนาที และสามารถพ่นไอน้ำสูงสุดถึง 700 กรัมต่อนาที โดยเตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูงในแต่ละรุ่นนะคะ จะมีแรงดันและจำนวนบาร์ที่แตกต่างกัน ช่วยในการดึงน้ำและทำให้ไอน้ำออกแรงกว่ารุ่นปกติทำให้เตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูงนี้ สามารถรีดผ้าได้เร็วขึ้น และประหยัดเวลามากขึ้นอีกด้วยค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ เรามาดูความจุของแท้งน้ำกันบ้างดีกว่าค่ะ เตารีดไอน้ำแบบปกติ จะมีความจุอยู่ที่ 150 มิลลิลิตรทำให้มีน้ำหนักดีทีเดียวค่ะ ส่วนเตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูง จะมีความจุอยู่ที่ 1.9 ลิตร แท้งน้ำเนี่ยสามารถแยกออกมาเติมน้ำได้ง่าย ใช้งานง่ายสะดวก แถมมีความพิเศษก็คือไม่ต้องเติมน้ำบ่อย เหมาะสำหรับคนที่รีดผ้าเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของการดักจับตะกันกันบ้างดีกว่าค่ะ เตารีดไอน้ำแบบปกติ เห็นเล็กๆแบบนี้ สามารถทำความสะอาดตะกันในเครื่องได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีรอยสกปรกบนผ้าขณะรีดแน่นอนค่ะ ส่วนเตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูงนะคะ จะมีช่องดักตะกันอยู่ตรงนี้ค่ะ มีลักษณะเป็นช้อนยาว สามารถดักจับตะกันได้ถึง 10 เท่า และเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Tefal เท่านั้นค่ะ รับรองเลยว่าสามารถป้องกันตะกันจากหน้าเตา ไม่ให้เปื้อนบนผ้าได้อย่างแน่นอนค่ะ มาในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างดีกว่าค่ะ เตารีดไอน้ำแบบปกติจะปรับได้ถึง 3 ระดับ ที่รองรับการใช้งานทั้งแบบใช้ไอน้ำและแบบที่ไม่ใช้ไอน้ำได้ด้วยค่ะ เหมาะกับเสื้อผ้าที่ไม่หนามาก และยังรีดเก็บรายละเอียด เพื่อถนอมเนื้อผ้าได้ดีอีกด้วยค่ะ ส่วนเตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูง จะมีฟังก์ชันการใช้งานถึง 5 ระดับ โดยแต่ละระดับจะเหมาะกับทุกเนื้อผ้าแต่ละชนิดค่ะ ตั้งแต่ผ้าบางไปจนถึงผ้าหนาที่เรียบยาก ซึ่งถ้าเรารีดเนื้อผ้าที่ต้องใช้ความร้อนมาก เช่นพวกผ้ายีน หากใช้เตารีดไอน้ำแบบปกติ จะต้องรีดวนซ้ำๆ ทำให้เสียเวลามากกว่าการใช้เตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูงนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังมีโหมดพิเศษ Smart Steam ที่จะปล่อยไอน้ำออกอัตโนมัติ เมื่อมีการเคลื่อนไหวของเตารีด เหมาะกับการรีดผ้าทุกชนิด ไม่ต้องปรับให้ยุ่งยาก เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้คงเห็นความแตกต่างระหว่างเตารีดไอน้ำแบบปกติ กับเตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูงกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กใช้งานง่าย ราคาประหยัด หรือเตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูง ที่สามารถรีดผ้าได้ทีละเยอะๆ แบบไม่ต้องกลัวเสียเวลา ก็น่าสนใจทั้งสองแบบเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ไม่ว่าจะตัดสินใจเลือกซื้อแบบไหน ก็คุ้มอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบ Tefal Thailand และอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Tefal Thailand ด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเราค่ะ